โตโยต้าไฮลักซ์รถปิกอัพพันแกร่งตัวจริงสายลุยที่มอบให้คุณได้มากกว่าแค่การเดินทาง นี่คือรถที่ไปได้ทุกที่ที่คุณอยากไป ชาร์จพลังใจสร้างความทรงจำกับคนที่คุณรักท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม จะแคมปิ้งลุยเข้าป่าเพื่อสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดโตโยต้าไฮลักซ์แชมป์ก็พร้อมเป็นเพื่อนร่วมทางทุกเส้นทางของความสุข และอีกทางเลือกสำหรับสายกีฬามืออาชีพ หลายๆ คนเลือกใช้ Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport ลากจูงเจ็ตสกีเพื่อไปสู่การแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย
ก็เหตุผลที่เลือกใช้โตโยต้าเพราะว่าเป็นเรื่องของความสะดวกสบายด้วยครับแล้วก็เป็นเรื่องของความแรงครับสามารถลากเรือได้ครับแล้วก็นั่งได้หลายคนครับ
ก็สำหรับรถที่ผมใช้งานเป็นประจำเลยนะครับทำทั้งทำงานทั้งลากเรือทั้งอะไรครับก็โตโยต้าครับ
สำหรับโตโยต้านะครับเป็นรถที่ดีครับมีแรงบิดที่เยอะกว่ารุ่นอื่นครับแล้วก็เครื่องยนต์ทนทานครับ
เพราะทุกความสุขทุกความฝัน ทุกความสำเร็จเริ่มต้นได้ที่นี่ โตโยต้าไฮลักซ์ยานพาหนะอย่างเป็นทางการของกีฬาเจ็ตสกี